สื่อให้ฉายาชลอต The Calm One สถิติบอกอะไร ลือเทรนท์ปัดสัญญาฉบับใหม่ สนอเดเยมี่แทนบังโม สรุปข่าวลิเวอร์พูลประจำวันที่ 4 ตุลาคมกับผมโคตรแอ็คนะครับ สวัสดีครับ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้เรื่องราวข่าวสารทีมลิเวอร์พูลนะฮะก็มีมาฝากจัดเต็มนะครับ โดยเฉพาะเรื่องราวที่สื่อพูดถึงฉายานะฮะตั้งฉายาว่า The Calm One แล้วก็มีสถิติที่เป็นตัวบ่งบอกบางอย่างนะครับ รวมไปถึงลือข่าวลือเทรนท์ว่าปัดสัญญาจากสเปนเนี่ยเดี๋ยวจะมาเล่าชี้แจงให้ฟังแบบละเอียดเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีติ่งไท้ฝูนะครับ ร้านอาหารจีนพื้นบ้านเซี่ยงไฮ้เสฉวนนะครับ มีกว่า 50 เมนู นี่เมนูเด็ดๆ ก็ตามที่เห็นในภาพเลยนะครับ มีกว่า 6 สาขาครับนะ 6 สาขาในกรุงเทพและปริมณฑลนะ พัฒนาการ 50 พุทธมณฑลสาย 2 ถนนจันทร์ลำลูกกาคลอง 4 พระราม 2 แล้วก็นวลจันทร์ 60 นะครับ ไปนั่งกินที่ร้านเลยก็ได้นะครับ หรือแอดไลน์ติ่งไท้ฝูนะครับ ลองดูรายละเอียดอาหารได้ หรือว่ามีสั่งถึงบ้านไหมเนี่ย ผมก็ลองดูนะครับว่าสั่งถึงบ้านได้หรือเปล่านะครับ ก็ลองสอบถามกันเข้าไปได้นะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีนะครับ รวมไปถึงพื้น Smart Mat ด้วย ใครที่ปูพื้นบ้านใหม่ ช่วงนี้อย่าลืมนึกถึงนะครับ SPC Smart Mat ตอบโจทย์ทุกการใช้งานสวยเหมือนไม้ทนเหมือนหินนะครับ กันเชื้อรา กันแบคทีเรีย กันปลวกกันน้ำ 100% นะครับ สนใจไปที่โฮมโปรกรุงเทพปริมณฑล ร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือสั่งตรงทางเพจ Smart Mat หรือโทร 0632081188 ครับผมมาเริ่มต้นกันเลยที่ข่าวแรกนะครับ ไลอันกาเฟนแบร์ครับคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมของลิเวอร์พูลเราเองนะ Standard Chartered Player of the Month for September นะครับ ก็ได้รับการโหวตจากแฟนบอลลิเวอร์พูลเองนี่แหละนะ ได้เป็น Man of the Match ในเดือนนี้ เดือนที่แล้วของสิงหาคมเนี่ยเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์แต่เดือนกันยาเนี่ยเป็นไลอันกาเฟนแบร์กแล้วก็ถือว่าเป็นครั้งแรกด้วยที่กาเฟนแบร์กได้รางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำเดือนของลิเวอร์พูลนะครับ เป็นครั้งแรกด้วยนะ เจ้าตัวก็บอกยินดีมากที่ได้นะ แต่ก็ยังขอทำงานหนักต่อไปนะนี่ไรอันกาเฟนแบร์ก ในส่วนของพรีเมียร์ลีกครับ อันนี้เพิ่งเปิดให้โหวตนะครับสำหรับผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนนะ เพื่อนๆต้องนึกภาพไปก่อนเลย อะไรก็ตามส่วนใหญ่จะเป็นย้อนหลังหมด มันต้องประมวลผลในรอบเดือนนั้นให้เสร็จก่อน ซึ่งตอนนี้เข้าสู่เดือนตุลาใช่ไหมมันก็กลับมาประมวลว่ากันยาใครได้อะไรบ้าง ปรากฏว่านักเตะลิเวอร์พูลเราเนี่ย มี สำหรับ Player of the Month ของพรีเมียร์ลีกนะครับ มีลุ้น 2 คนนะ ก็คือมีหลุยส์ดิอาซกับมีไรอันกาเฟนแบร์กนะครับ แล้วก็ส่วนคนอื่นๆ ทีมอื่นๆก็จะมีกาเบรียลนะ โอ้โหโหม่งได้หลายลูกด้วย มีฮาวิบาร์นส์ มีราอูฮิมิเนสนะ มีเดอะไวท์แม็กนิว มีโคพาเมอร์ แล้วก็โอรีวัสกิน ซึ่งถ้าถามผมนะ ถ้าเอากันเรื่องแบบเรื่องดวงเรื่องอะไรที่หลายคนบอกว่าไม่ได้ไม่ได้ดีแล้วได้แล้วมักจะดวงไม่ดีอะไรแบบนี้ ผมคิดว่าไม่น่าได้ กาเฟนแบกดีจริง แต่ผมว่าเป็นกองกลางมันบอกมันไม่มีตัวเลขบอกนึกภาพออกใช่ไหมไอ้พวกตัวรุกอะโอกาสดี และถ้าเอาตัวเลขจริง ๆ มันก็ต้องโคพาเมอร์ถ้าถามผมนะ ลองดูตัวเลขของโคพาเมอร์ฮะ โคพาลเมอร์เนี่ย 4 นัดชนะ 3 เสมอ 1 ยิงไป 5 แอสซิสต์ 1ตัวเลขนี้ถ้าดูจากตัวเลขอย่างเดียวแล้วก็ฟอร์มที่ยอดเยี่ยมโดดเด่นด้วยผมว่าพาลเมอร์ครับ นะเดือนที่แล้วผมเดาถูกนะ เดือนที่แล้วผมเดาเป็นฮาลันกับ ผู้จัดการทีมเนี่ยเป็นของทางไบรตันแล้วก็ได้ทั้งคู่เลยนะผมเดาแล้วดูซิว่ารอบเดือนนี้ผมจะแม่นอีกไหมนะฮะพาลเมอร์น่าจะได้ส่วน ผู้จัดการทีมอาร์เนอร์ชลอตอาจจะมีติดมาแต่อาร์เนอร์ชลอตเป็นคนเดียวนะครับที่มีความพ่ายแพ้ผสมในนั้นเป็นชนะ3เสมอ1เอ้ยชนะ3แพ้1คนอื่นๆเนี่ยเขาจะเป็นชนะ2เสมอ1ชนะ3เสมอ1ชนะ2เสมอ1อะไรแบบนี้นะ ดังนั้นเนี่ยถ้าดูตรงนี้ไม่แน่นะอาจจะเป็นเอนโซมาเลสกาก็ได้ ชนะ3เสมอ1เห็นไหม ส่วนอาร์เซนอลเนี่ยมีเสมอแมนซิตี้ชนะสเปอร์แล้วก็ชนะ อาจจะเป็นอาร์เตต้า ไม่ก็ มาโกซิวาก็ถือว่าทำผลงานขึ้นมาติด top five ของลีกได้ก็น่าสนใจ แต่ตัดผมว่าอาร์เนอร์ชลอตไม่ได้หรอกนะผมว่าไม่เอนโซมาเรกาก็อาร์เตต้าอะเดา นะ ก็ว่ากันไปทีนี้มาดูกันที่สื่อครับ คือผมต้องเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าอันนี้เป็นบทวิเคราะห์จากสื่อความเห็นจากนักข่าวสายหงแดงนะฮะอย่างคริสบัตคอมของเทเลกราฟซึ่งเขาก็มีพูดไว้ในท่อนหนึ่งว่า normal one นะครับ ก็คือไปแล้ว appear คือหายไปแล้วนะฮะก็คือเจอร์เกนคล็อปไปแล้วแต่ตอนนี้ถูกแทนที่โดย the calm one calm แปลว่านิ่งก็คือ กุนซือสงบนิ่งอ่ะ normal one ก็คือคนธรรมดาคนหนึ่งสงบนิ่งก็คือคนสงบนิ่งคนหนึ่งนะครับก็คือเอาง่ายๆอาร์เนอร์ชลอตฉายาถ้าแปลเป็นไทยก็คือ สงบนิ่งอ่ะบุคคลสงบนิ่งอ่ะนะฮะ แต่ขออนุญาตนะผมขอมาพาเพื่อนๆไปดูสัมภาษณ์ของโมก่อนไปดูสัมภาษณ์ของโมก่อนก่อนที่จะกลับมาเรื่องบทวิเคราะห์นะฮะ ผมว่ามันน่าจะคล้องกันได้ดีโมซาร่าเมื่อวานนี้หลังจบเกมนะครับได้ Man of the Match ด้วยใช่ไหมในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแล้วก็ถูกสัมภาษณ์โดยสื่อบีอินแต่น่าจะเป็นบีอินในบ้านเกิดเขานะพวก เขาพูดภาษาอาหรับอะครับแต่ทีนี้มีคนที่เขาฟังภาษาอาหรับตรงนั้นแล้วแปลมาให้ฟังแล้ว คำแปลของเขาก็คือเขาพูดเปรียบถูกถามแหละว่าระหว่างสไตล์ยุคคล็อปกับสไตล์ยุคอาร์เนอร์ชลอตเนี่ยมีความต่างกันตรงไหนบ้างความต่างนะไม่ได้บอกว่าอันไหนดีกว่านะเขาพูดแค่ว่าความต่างนะเขาบอกว่ากับในยุคของเจอร์เกนคล็อปเนี่ย สไตล์การเล่นเนี่ยจะมีความมั่นคงสม่ำเสมอหมายถึงสไตล์นะจะเล่นแบบมันมี pattern มีรูปแบบที่ชัดเจนแบบเดิมอ่ะเขาใช้คำว่า always consistent consistent แปลว่าความสม่ำเสมอแต่ในที่นี้เขาพูดถึง style of playing อ่ะมันแปลว่าเล่นแบบในแบบเดิมๆนั่นแหละนะครับแล้วก็ we have to impose it มันคือการถูกบังคับให้เล่นแนวทางเดิมหมายถึงว่าก็คือแบบจะมีแบบแผนในการเล่นแบบเดิมไม่ว่า คุณจะ playing on any team we face คุณจะเล่นเจอกับใครก็ตามคุณจะต้องเล่นแบบเดิม มันก็ดีไปอีกแบบเนาะแต่กับยุคอาร์เนอร์เนี่ยเขาบอกเลยนะยุคอาร์เนอร์เนี่ย Sometimes make change บางครั้งเขาก็มีการเปลี่ยนแปลง and adapt นะครับปรับเปลี่ยน change แปลว่าเปลี่ยนแปลง adapt นะแปลว่าปรับน่าจะเป็นเชิงแบบปรับเปลี่ยน depend on depend on แปลว่าขึ้นอยู่กับนะฮะ the team we playing against ขึ้นอยู่กับว่าทีมที่เราเจอคือใครด้วย คือจะมีการยืดหยุ่น มีการปรับเปลี่ยนบ้างในบางส่วน นี่คือบทสัมภาษณ์ของบังโมที่ ทำให้เราเห็นภาพว่า อ๋อ มีความต่างกันแบบนี้เนาะ กุนซือสองคนอ่ะดีคนละแบบนะ มีความต่างกันแบบนี้ ทีนี้กลับมาที่บทวิเคราะห์ของทางคริสบัตคอม ไอเรื่องฉายาที่ผมบอกนะครับ ก็คือเนี่ย เปลี่ยนจาก The Normal One Normal One นะครับ มาเปลี่ยนเป็น Calm One นะครับชลอตมีความนิ่ง เขาบอกคล้ายไปทางราฟาเอลเบนิเตสนี่ ในสิ่งที่เขาเขียนเนี่ยผมว่าคล้ายกับสิ่งที่เราเคยพูดกันหลังเกม หรืออะไรก็ตามที่เรามีการแลกเปลี่ยนความเห็นกันนะหลายๆคนก็บอกเออมีความบุคลิกนะ บุคลิกมีความคล้ายไปทางราฟาเอลเบนิเตสมีความนิ่งๆก็ที่มาจากฉายา Calm One นี่แหละนะครับ มีช็อตหนึ่งที่ตอบคำถามนักข่าวด้วย อาร์เนอร์ตอบคำถามนักข่าวว่า ก่อนหน้านี้มันจะมีนัดที่บางทีเล่นก็อาจจะไม่ดีบ้าง หรือไม่พอใจในจุดไหนบ้าง คุณเคยแบบไประเบิดอารมณ์ใส่นักเตะบ้างหรือยัง อาร์เนอร์ก็บอกว่าผม คิดว่าการไประเบิดอารมณ์ใส่นักเตะหลังจบเกมเลยสำหรับผมเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่ความคิดที่ดีเท่าไหร่นัก เพราะผมเคยเป็นนักเตะมาก่อน และผมรู้ว่าเวลากุนซือระเบิดอารมณ์ใส่นักเตะหลังจบเกมอ่ะ มันจะมีนักเตะเกาะกลุ่มกันและนินทาผู้จัดการทีมแบบ ล้อเลียนว่าอู้บ้าอะไรเงี้ย คือเหมือนเขารู้ว่าจะถูกล้อเลียนอ่ะ เนี่ยฮะ เนี่ยเขาบอกผมเคยเป็นนักเตะมาก่อนแล้วถ้าคุณระเบิดอารมณ์ปุ๊บอ่ะ จะมีนักเตะคืออาจจะไม่ทั้งหมดนะ แต่มันจะมีบางส่วนหรือเท่าไหร่ก็ไม่รู้ว่า they would make fun of you อ่ะเขาจะแบบมองคุณเป็นตลกกับคุณอ่ะ ดังนั้นเนี่ยในมุมของอาร์เนอร์ชลอตอย่างที่เขาบอกเขาเลือกที่จะ ให้อารมณ์มันเย็นลง แล้วอีกวันหนึ่งค่อยมาประชุมแล้วมาคุยกันแบบด้วยเหตุและผลที่ไม่ใช่อารมณ์มากกว่า นี่คือก็คือที่มาของไอ้คำว่า Calm One ด้วยนะ ใช่ไหมใช่ไหมครับเพื่อนๆ แล้วก็มากันที่สถิติแล้วก็สไตล์สถิติที่เกิดขึ้นแล้วก็สไตล์ ไม่น่าเชื่อนะครับเพื่อนๆ ไม่น่าเชื่อว่าการครอบครองเกมนะฮะ เรารู้ปรัชญาของอาร์เนอร์สล็อตตั้งแต่ก่อนมาใช่ไหมครับรวมไปถึงตอนมาแล้วเขาก็พูดว่า เขาอยากจะทำทีมให้ลิเวอร์พูลกลายเป็นทีมที่มีการครองบอล เน้นการครองบอลบุกมากขึ้น มีความเสถียรมีการควบคุมเกมที่ดีขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ ดังนั้นสิ่งที่เราวาดภาพไว้ในหัวกันก่อนเลยคืออะไรครับ ผมว่าทุกคนจะวาดภาพว่า โอ้ การผ่านบอลมันต้องเยอะขึ้นแน่ๆเลย นะต่อเกมอะไรแบบนี้ ปรากฏว่าตัวเลขที่ออกมาจนถึงตอนนี้อ่ะโอเค ถ้าเราดูจำนวนนัดไปเทียบกับยุคคล็อปทั้งหมดอ่ะมันก็ไม่ได้ที่เพื่อนๆเห็นในภาพนี้คือ 9 ซีซั่นในยุคคล็อปแล้วก็รวมมาถึง 1 ซีซั่นในยุคอาร์เนอร์ชลอตที่ยังเล่นไปได้แค่ประมาณ 2 เดือนกว่าๆเท่านั้นเนี่ย ดังนั้นถ้าเราจะมาดูจำนวนทั้งหมด สมมุติอ่ะให้ดูช่องแรกเลยนะฮะไอ้ที่เป็นตัวเลข 2-3 หมื่นเนี่ยเห็นไหม ของอายุอาร์เนอร์ชลอตมันจะแค่ 3,000 เพราะเพิ่งเล่นไปแค่ไม่กี่นัดถูกไหมถ้าเทียบตรงนี้เทียบไม่ได้ แต่คุณดูช่องต่อมาที่เขียนว่า per game นะครับเพื่อนๆ ดูช่องที่เขียนว่า per game เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปเพื่อให้เห็นกันชัด per game แปลว่าต่อเกม ทีนี้หารเฉลี่ยมาเป็นต่อเกมละพอหารค่าเฉลี่ยออกมา ปรากฏว่าอาร์เนอร์ชลอตผ่านบอลต่อเกมอยู่ที่ 560 ครั้งต่อเกม ซึ่งน้อยกว่ายุคเจอร์เกนคล็อปเกือบหมดเลย มีปีเดียวก็คือ 2015-16 ซึ่งมันเป็นยุคที่มีรอยต่อระหว่างคล็อปกับแบรนแดน ร็อดเจอร์ด้วยไง อันนั้น 519 ครั้งต่อเกม นั่นแปลว่าเอางี้แล้วกัน ยุคอาร์เนอร์ชลอตตอนนี้ค่าเฉลี่ยการผ่านบอลต่อเกมอะลดลงไปอยู่ในระดับที่ต่ำที่สุดในรอบ 8 ปี ใช้คำนี้ก็ได้ มาช่องต่อมาครับ passes successful นะครับ การผ่านบอลสำเร็จเป็นจำนวนครั้ง 2,900 ครั้งไปเทียบกับเป็นหมื่นๆครั้งมันก็ไม่ได้ เพราะจำนวนเกมมันน้อยกว่า ลืมบอกเพื่อนๆไปว่าอันนี้แค่ในลีกอย่างเดียวนะ วัดแค่ในลีกอย่างเดียว ช่องต่อมาดีกว่าครับ อันนี้วัดได้ per game คือการหารค่าเฉลี่ยออกมาต่อเกมแล้วครับ ปรากฏว่าเช่นกันเลยอาร์เนอร์ชลอตผ่านบอลต่อเกมนะ ผ่านบอลสำเร็จไอ้ตะกี้คือผ่านบอลทั้งหมดแต่สำเร็จแล้วกันสำเร็จคือ 468 486 ก็เป็นอันดับที่น้อยผ่านบอลสำเร็จต่อเกมมันน้อยที่สุดอะด้วยจำนวนนะน้อยที่สุดในรอบ 7 ปี ถ้าดูตามตัวเลขตอนนี้มันจะมี 2016-17 ที่น้อยกว่า 3 ครั้งเห็นไหม483 ตรงนี้ แต่ช่องสุดท้ายครับน่าสนใจ โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วว่าผ่านบอลต่อเกมน้อยลงนิดนึง น้อยลงกว่ายุคคล็อปนิดนึงสำเร็จก็น้อยลงนิดนึง แต่ถ้าคุณเอาเป็นเปอร์เซ็นต์ เอาเป็นเปอร์เซ็นต์เลยอะนับเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นับเป็นครั้งอะนึกภาพออกใช่ไหมนับเป็นเปอร์เซ็นต์เลยเนี่ยปรากฏว่า 86.78% ในยุคอาร์เนอร์ชลอตที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้ มากที่สุดมากกว่ายุคคล็อปทั้งหมด9ซีซั่นเลย บอกอะไรครับสถิติตรงนี้บอกอะไรสถิติตรงนี้บอกก็คือในเรื่องของการ transition บอลการผ่านบอลที่เน้น make sure มากขึ้น การจะเล่นบอลเสี่ยงน้อยลง ไม่ใช่ว่าไม่เล่นเลยนะ จากตัวเลขนี้ก็คือยังเล่นอยู่ แต่แค่ว่าน้อยลง อาจจะไม่ได้น้อยลงมากขนาดนั้น แต่ก็น้อยลงอะ่ะ เล่นบอลเสี่ยงแบบที่จะแบบตุ้มตามตุ้มตามมีไอบอล direct อะไรมีผสม แต่ว่ามีเล่นแบบมีดึงจังหวะก่อนที่จะเล่นแบบนั้นด้วย มีเอาให้ชัวร์ก่อนด้วย ผ่านบอลให้มันแม่นขึ้นด้วย อย่างที่อาร์เนอร์ชลอตพยายามซ้อมเล่นลิงแล้วให้ทุกคนเปลี่ยนหน้าเท้าอย่างเดียวห้ามไขว้อะเพื่อที่จะพยายามให้ทุกคนผ่านบอลกันแม่นขึ้นด้วยผมว่าตรงนี้มันเลยออกมาเป็นตัวเลขที่ออกมาครับว่ามันปรับปรุงพัฒนาขึ้น ดีขึ้นนิดนึงจริงในเรื่องของการผ่านบอลสำเร็จเป็นเปอร์เซ็นต์มากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็ดูกันจริง ๆ มันยังต้องดูยาวกว่านี้ แต่ว่าอันนี้เอาให้เห็นแล้วกันสื่อเขาทำมา ผมก็นำมาฝากเพื่อนๆนะครับ โอเคนะอ่ะสุดสัปดาห์นี้วันเสาร์เจอกับคริสตัลพาเลซนะครับ คู่หัวค่ำเลย 18:30 น.กรรมการออกมาแบบพีคพีคนะฮะ เป็น 2 คนที่เราชื่นชอบกันซะด้วย อันนี้ประชดนะครับ คนแรกเลยก็คือ อ่ะเพื่อนๆรู้ชื่อกันดีนะฮะ ไซมอนฮูเปอร์ไอคนที่ตัดสินพลาดเกมกับสเปอร์จำได้ไหม ที่เรา เหลือตัวผู้เล่นน้อยกว่าแล้วแพ้สเปอร์จำได้ไหมปีที่แล้วผมว่า เรายังจำกันได้ใบแดงให้กับโชต้าด้วยใช่ไหมแบบมันมีหลายอย่างที่ ไอ อ่ะเอาเป็นว่าเราทุกคนจำชื่อเขาได้ไซมอนฮูเปอร์ อีกคนนึงคือเดวิดคูดครับเป็นผู้ตัดสิน VAR ในเกมที่จะเจอกับพาเลซครับ คนนี้เคยพลาดตอนที่ไม่ยอมเช็คให้ดีตอนที่ ฟันไดโดน ไอ้เจ้า พิกฟอร์ดเข้าบอลแล้วฟันไดเจ็บหัวเข่าทุกคนจำได้คือมันเช็คแค่ว่าแดงไม่แดงแต่มันเช็คแค่ว่าล้ำไม่ล้ำแต่มันลืมเช็คว่าออกมาเล่นคนแบบนั้นแดงไม่แดงซึ่งตอนนั้นก็ออกมาขอโทษว่าอ๋อตัดสินใจผิดพลาดไม่ยอมเช็คว่าแดงไม่แดงด้วยแต่เช็คแต่แค่ว่าล้ำไม่ล้ำอย่างเดียว พิกฟอร์ดมันเข้าคนเต็มๆเลยนะฮะซึ่งตรงนี้สองคนนี้จะมารวมตัวกันนะครับดูสื่อเขาใช้คำสิครับว่า ลิเวอร์พูลแฟน nightmare nightmare แปลว่าฝันร้ายนะครับ referee ผู้ตัดสินฝันร้ายของลิเวอร์พูลมานะครับ combo เลยนะสองคน combo คือมามัดรวมกันเลยนะฮะ จะบ้าตายนะครับสุดสัปดาห์นี้ก็ต้องลุ้นกันหน่อยนะแต่หวังว่า2คนนี้เคยพลาดมาเขาอาจจะไม่มาพลาดซ้ำๆก็ได้นะครับนี่มองโลกในแง่บวกแล้วนะ มากันที่เรื่องราวของเทรนต์อาร์โนกับข่าวใหญ่ในวันนี้นะครับแต่ก่อนอื่นนะครับขออนุญาตขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับเพลินได้ทุกมิติครับกับ Popcorn Major ในรูปแบบซองวันนี้จากป๊อปคอร์นอร่อยๆหน้าโรงหนังมาในรูปแบบซองที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อทั่วประเทศ 7-Eleven แล้วก็ร้านสะดวกซื้อทุกสาขาเลยนะครับลองไปหากันได้28 บาทต่อซองเท่านั้นมี3รสชาติอร่อยแน่นอนการันตีมีติดบ้านติดรถติดไว้ได้ทุกสถานที่เลยนะครับ Popcorn Major ฝากไว้ด้วย เรื่องราวของเทรนต์อาร์โนเมื่อวานนี้นะครับ เป็นข่าวที่ว่ามาจากสเปนครับว่า เฮ้ย มีการติดต่อจากมาดริดเข้ามาเมื่อไม่ช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาและมีความคืบหน้าและเหมือนเทรนต์ได้ตอบปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่จากลิเวอร์พูลด้วยย้ำนี่คือสื่อสเปนเจ้านี้ที่รายงานเป็น Relevo อ่ะจริงๆ Relevo เป็นสื่อน้ำดีนะเป็นสื่อที่ค่อนข้างไปในทางเชิงบวกหมายถึงว่า โอเคหน่อยอ่ะใช้คำนี้แต่นักข่าวเนี่ยอาจจะไม่ใช่ tier 1นักข่าวชื่อว่าโรดาพี ผมถามขวัญมาบอกว่าให้สัก tier 2เป็นนักข่าวสายมาดริด tier 2อ่ะก็ถือว่าพอฟังได้แต่ไม่ถึงขั้นว่า tier 1เขาบอกว่ามันมีความคืบหน้ากันมันมีการติดต่อกันนะครับผมขอเล่าตามนี้ก่อนนะมันมีการติดต่อกันระหว่างมาดริดครับติดต่อมาหาตัวแทนก็คือเอเย่นของเทรนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะฮะ แล้วก็พอติดต่อไปหลายครั้งมีการติดต่อในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาเนี่ยช่วง recent month เนี่ย ในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมามีการติดต่อหลายครั้ง ติดต่อเพื่อสอบถามสถานการณ์สัญญาว่าเฮ้ยเทรนต์เองกับลิเวอร์พูลมีการคุยสัญญาอะไรกันยังไงบ้างโน่นนี่นั่นนะซึ่งเท่าที่ทราบมาสื่อบอกว่าเทรนต์ยังไม่ตอบรับข้อเสนอที่ลิเวอร์พูลยื่นให้เลย คือเขาบอกว่าลิเวอร์พูลยื่นให้แล้วแล้วบอกว่าเทรนต์ไม่ตอบรับข้อเสนอลิเวอร์พูลด้วย นะแต่ท่อนนั่นแหละครับไอ้ท่อนที่สำคัญคือไอ้การที่บอกว่ายังไม่ตอบรับข้อเสนอนี่นะครับ มันเป็นท่อนที่ทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลแตกตื่นเหมือนกันตอนที่ข่าวนี้ออกมาแต่ทีนี้อย่าเพิ่งแตกตื่นเกินไปครับโรมาโน่ ตอบเรื่องนี้ใน YouTube Channel ของเขาไปดูกันได้นะครับใน YouTube ของเขานะโรมาโน่นักข่าวคนดังยืนยัน confirm นะก็มีการแย้งสื่อเรเลโบเจ้าเมื่อสักครู่นี้ครับยืนยันว่าข้อมูลของเขาเองของตัวโรมาโน่เองจนถึงวินาทีนี้ สถานการณ์มันยังเหมือนเดิมก็คือมาดริดถามว่าติดตามสถานการณ์เทนต์อยู่ไหมติดตามจริงแต่มาดริดยังไม่ได้เจรจาใดๆกับเทนต์ทั้งนั้น เขาย้ำเลยนะยังไม่ได้เจรจาใดๆกับเทนต์ทั้งนั้น ซึ่งถ้าจะมีการอะไรเกิดขึ้นน่าจะเป็นซัมเมอร์หน้ามากกว่าแต่ณตอนนี้ทุกอย่างขึ้นอยู่กับลิเวอร์พูล ลิเวอร์พูลมีภาษีที่ดีก็ขึ้นอยู่กับลิเวอร์พูลเพราะลิเวอร์พูลคือสิ่งที่เทรนต์โฟกัสก่อนเป็นหลักเดี๋ยวเรามารอดูกันว่าการพูดคุยสัญญาเพิ่มเติมระหว่างลิเวอร์พูลกับเทรนต์จะเป็นยังไงจะมีการตัดสินใจร่วมกันระหว่างนักเตะกับสโมสรอย่างไร นักเตะยังให้ priority เป็นลิเวอร์พูลก่อนเรอัลมาดริดเขายังย้ำข้อมูลชุดเดิมคือสิ่งที่โรมาโน่รายงานนะครับผมต้องบอกเลยว่าไม่ใหม่ ผมเคยพูดให้เพื่อนๆฟังไปแล้วเมื่อสัปดาห์ก่อนข้อมูลแทบจะชุดเดิมเป๊ะเลย โรมาโน่ก็ย้ำว่าข้อมูลที่เขามียังคงเป็นเหมือนเดิมเป๊ะเลย และเขาก็บอกว่ายังมาดริดยังไม่ได้เข้ามาคุยใดๆเทนต์ยังให้ความสำคัญกับลิเวอร์พูลก่อน แม้จะเป็นข้อมูลชุดเดิมแต่สิ่งที่โรมาโน่ยืนยันมันเหมือนเป็นการตอบว่าไอ้สื่อที่เรเลโบรายงานอะไม่น่าใช่ ไม่น่าจริง ดังนั้นเราอย่าเพิ่งแตกตื่นผมยังอย่างที่ผมย้ำครับผมยังคงเชื่อฟาบริซิโอโรมาโน่มากกว่านะครับแล้วก็ถ้าเราดูจากที่เทนสัมภาษณ์ล่าสุดเนาะ แม้ว่าจะมีความสัมภาษณ์กักๆบางอย่างแต่ถ้าดูท่อนนี้สำคัญ ฟังนะเนี่ย look look ปกติแปลว่าดูนะแต่ท่าน look ขึ้นต้นประโยคอาจจะต้องคำว่าฟังนะ ผมอยู่กับสโมสรแห่งนี้มา20ปี ผมเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทีมต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมไป 4-5 ครั้งแล้วแต่ไม่มีครั้งไหนเลยที่ผม ให้ข้อมูลหรือพูดอะไรใดๆกับสื่อ คือเทนจะไม่ใช่สายมาบอกข้อมูลอะไรผ่านสื่อจะนิ่งๆไว้แล้วต่อสัญญาก็คือคุณได้รู้เลยตอนประกาศอะไรแบบนี้นะครับ นั่นคือสิ่งที่เทนบอก นะก็ นี่ก็คือสิ่งที่แฟนบอลลิเวอร์พูลในโลกออนไลน์ก็เชื่อว่าเราอย่าเพิ่งไปเชื่อไอ้สื่อสเปนเจ้าเมื่อสักครู่นี้นะ ถ้าถามผมผมก็ยังเชื่อโรมาโน่มากกว่าแล้วก็ไม่เชื่อสื่อสเปนเจ้าเมื่อสักครู่นี้นะครับส่วนคาริมอาเดยมี่ครับโอ้ฟอร์มกำลังร้อนแรงเลยในแชมเปี้ยนลีกนี่ยิงแฮตทริกด้วยนะฮะยิงแฮตทริกมามันๆแล้วก็ฟอร์มปีนี้ครับอาเดยมี่ ยิง5จ่าย5นะ ตั้งแต่เปิดซีซั่นมาล่าสุดเนี่ยบิลสื่อในประเทศเยอรมนีบอกเลยนะครับว่าลิเวอร์พูลชอบอาเดยมี่มานานแล้ว ไม่ใช่เพิ่งชอบนะ ใช้คำว่าชอบมานานแล้วแล้วก็ด้วยฟอร์มในปีนี้เป็นการบ่งบอกเลยว่าลิเวอร์พูลก็ยังคงชอบอยู่และลิเวอร์พูลเล็งเป็นตัวแทนโมฮัมเหม็ดซาร่าในอนาคตด้วย นะเล็งเป็นตัวแทนโมฮัมเหม็ดซาร่าในอนาคตด้วยนะครับแล้วด้วยทั้งผลงาน พัฒนาการอายุไม่เยอะ อายุเพิ่งเท่าไหร่ อายุเพิ่ง20ต้นๆอ่ะโอ้เขาไม่มีบอกอายุเว้ยผมขอ search อายุแป๊บหนึ่งนะเพื่อจะได้รู้ว่าอายุเขาเท่าไหร่นะขออนุญาต อาเดเยมี่อายุ22ย่าง23ปีหน้า23นะครับ 22ย่าง23โอเค แล้วก็เล่นได้หลากหลาย ในแนวรุกเนี่ยเล่นปีกขวากองหน้าปีกซ้ายเล่นได้ทุกตำแหน่ง เขาบอกว่านี่คือตัวแทนโมซาลาห์ที่ลิเวอร์พูลเล็งเอาไว้ถามว่าจริงไม่จริง ผมบอกแบบนี้แล้วกันลิเวอร์พูลเคยสนใจตั้งแต่ตอนอยู่เรดบูลซาบวกแล้วถ้ายังติดตามผลงานอยู่แล้วถ้าจะชื่นชอบนักเตะคนนี้ที่ดูสไตล์จะเข้ากับลิเวอร์พูลได้เล่น pressing ได้อะไรแบบนี้แล้วก็มีความเร็วแบบโคตรของโคตรเร็วเป็นหนึ่งในตัวที่วิ่งเร็วมากแบบนี้ ถ้าเกิดไม่ต่อสัญญาซาร่าแล้วจะเอาคนนี้มาแทน ผมว่าดีกรีพอได้นะดีกรีโอเคนะ ผมยังไม่ตัดละกันและสื่อบิวเป็นสื่อสเปนสื่อเยอรมันเนี่ย น่าจะมีแหล่งข่าวที่ใกล้ชิดกับนักเตะดังนั้นผมยังไม่ตัดข่าวนี้ผมยังรู้สึกว่ามีความเป็นไปได้ แต่จะเป็นคนเดียวที่เราเล็งไหมเราก็ไม่ทราบ ส่วนดาริโอโอซาริโอเคยเป็นข่าวกับเราเมื่อช่วงซัมเมอร์นะครับว่าเราอาจจะเอามาเป็น ตัวแทนซาร่าบ้างละหรือบางคนก็บอกเอามาเป็น backup บ้างละ เราก็ไม่รู้ว่าเราสนจริงไม่จริงแต่ล่าสุดมีสื่อใน Danish นะครับสื่อในเดนมาร์กเขาอยู่กับสโมสรมิทิแลนด์ไงดาริโอโอซาริโอนะครับแม้ว่าจะเป็นนักเตะชิลีก็ตามแต่ว่าเป็นสื่อท้องถิ่นกับสโมสรที่เขาอยู่รายงานว่าลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอเข้าไปจริงเมื่อซัมเมอร์ 7-8 ล้านโดยประมาณนี้เป็นปอนด์นะฮะ 7-8 ล้านปอนด์นะแถวเนี้ย โดนปฏิเสธฝั่งนู้นบอกว่าถูกไปไม่ขาย อาจจะเป็นไปได้มาว่าลิเวอร์พูลก็เล็งที่จะเอาคนนี้มาเป็น backup ฝั่งขวาแต่สุดท้ายพอราคานี้ไม่ได้งั้นไม่เอาดีกว่าไปเอาเคียซ่าดีกว่าจบที่เคียซ่าในราคา10 ล้านแต่มีดีกรี มีประสบการณ์มากกว่าอันนี้ประสบการณ์ยังไม่สูงเพิ่งอายุ21ก็เป็นคนละแบบกัน ส่วนเจเดนแดนส์หลายคนบอกหายไปไหนผมก็บอกว่าเจ็บผมพูดมานานแล้วแต่ล่าสุดอ่ะ ใกล้จะกลับมาแล้วนะครับแต่กลับมาก็คงจะต้องเล่นกับทีมเยาวชนก่อนนะเขาบอกว่าเริ่มกลับมาวิ่งได้แล้วนะครับสำหรับเจเดนแดนส์แล้วก็เขาลงใน IG ของตัวเองด้วยว่านี่ back running นี่เป็นหลักฐานว่าเขาลงแล้วว่าเขากลับมาเริ่มวิ่งได้แล้วแต่ยังไม่ได้ซ้อมเต็มรูปแบบนะแต่เริ่มวิ่งได้แล้วยังต้องใช้เวลาในการพักฟื้นอีกนิดครับ ก็ประมาณนี้ครับนะขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กันหน่อยจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนข่าวสารและส่วนต่างๆกด Subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็วันนี้หมดเวลานะครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับขอบคุณทุกคนนะครับ